โอ้ย บาบันใหญ่พี่น้องเนาะ โอ้ย ลูกหลานขออนุญาตตัวใหญ่เขาเปิดจังได๋ฮะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อยากหูราคาว่างัวโคมนี่พี่น้องเนาะแม่ลูกกันงามงามพี่น้องผมว่าหาถึง5ถึง5อ่ะเดี๋ยวสิมาถามนายฮ้อยผู้เพิ่นอยู่ไกลๆว่าเพิ่นขายไปเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เนี่ย เออ <laughs>
แบ่งกันไปขายนะบ่แบ่งเฮียนใหม่หรอกหนูขาก้อนเจ้าก็แล้วกันละ หนูไปเฮียนใหม่หนูขาก้อนเจ้าก็แล้วกันละ ได้ไหม
เบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่งงัวอ้วนพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะไปถามราคาที่ผมทายท่านเบิ่งโดนๆคือให้พ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้อง ผมเห็นงัวใหญ่งัวเขาหัวโล้นตัวนั้นผมตีราคาไว้เดาช่วยกันพี่น้องผมว่าถึง 40,000 บ่ฮู้ว่า 40,000 เท่าใดเดี๋ยวไปถามราคานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มันใหญ่พี่น้องเนาะสองตัวนี่น่าจะถึง 50,000 แต่ว่าตัวนี้ถึง 40,000 น่าจะ 40,000 กว่าพี่น้องเนาะมาสอบถามราคานำเพิ่นพี่น้องบู๊ยใหญ่ครับพี่น้องเนาะ ใหญ่เปิดไว้จังไดลูกตัวนี้ เปิดไว้จังไดลูก4กว่าเนาะ4เท่าไหร่ลูก 40,000 กับ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่
โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นเจ้าของแต่ว่า4กว่าเนาะลูกเนาะ4กว่าเป็นงัวเนื้อเพิ่นพี่น้องเนาะงัวเนื้อบักใหญ่เลย4กว่าอ่ะ มาพี่น้องเนาะ อ่ะ โอ้ย โอ้ย งัวแม่สาวน้อยตัวนี้งามพี่น้องสายเท่างามงาม สายเท่างามงามพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะ งามงาม เพิ่นได้ซื้อกันหรือบ่ได้ขายเหรอ นี่บ่10,000โอ้งามพี่น้องเนาะงามงาม10,000เป็นแม่สาวน้อยงาม10,000เพิ่นได้ขายไปแล้วโอ้เสียพยักมาหาเสียพยักมาทักทายเพิ่นพี่น้องเนาะทักทายเสียพยักเพิ่น <laughs> ทักทายเสียพยักสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้มาหลายบ่มื้อนี้
30 ตัว
แต่ว่าเหลือบ่หลายเนาะงัวว่างหลายเด้อพี่น้องเนาะเหลือบ่หลายแล้วพี่น้องเสียพยักเพิ่นเหลืองัวบ่หลายเพิ่นได้มามื้อนี้มีทุกสายของเสียพยักสายกัดสายบามันสายเหล่ได้มาครบเลยพี่น้องพูดอ่ะของเพิ่น นี่แต่ว่ามันว่าง30กว่าตัวเหลืออยู่เท่านี้พี่น้องอันนี้คือการได้ขายอ่ะ แม่ลูกตัวนั้นแม่นบ่พยักเนี่ยบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับของผมไม่ต้องงอ
โอ้มีตัวผู้อันตัวแดงๆนี่จักบาทนี่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับผม
ขายบ่คือซื้อสอง
ขายไปเท่าไหร่อ้อเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดได้31,000
31เนาะพี่น้องอุ้ยตัวนี้เขาเอิ้นกัดเลื่อนอย่างคือนี่คือ
จักว่าอยากว่าเด่น
เขาว่าเล่ตีว่าเล่เนาะเล่แดงแดงเนาะแดงจริงคือ31เพิ่นเปิดไว้เอาบามันเฮาละบาดนี้
ตัวละ2,000
เท่าไหร่ก่อน
3,000นี่แหละ
นี่
แม่นตัว3,000
3,000ตัว33,000โอ้33,000ตัวนี้คือบามันพี่น้องเนาะอันนั้น31,000อันนี้33,000ตัวละพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ได้พี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้พูดบักใหญ่ได้พี่น้องเนาะ33,000ราคาวัวถ้าขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะถือว่าโอเคเลยพี่น้องพูดอะ บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะพูดอะบักใหญ่อันนี้คือราคาวัวเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องดำๆนั่นเท่าใดเนาะนั้นอ่ะ ดำๆบักปูดำอ่ะดำๆอันนี้คือว่าหอยพยัคฆ์ที่พี่น้อง33เพิ่นเปิดไว้อันนั้น33 31อ่ะเหลือเท่านี้เพิ่นว่า ดำๆเท่าใดหอยพยัคฆ์
20,000กว่าป่ะพี่
2เท่าใด
ควร52,000
โอ้คู่นั่น52ดำกับเท่ากับสีสนิมน่ะเนาะ
ครับครับ
52ก็แสดงว่า20,000กว่า20,000กว่าพี่น้องเนาะ26 โดยเฉลี่ยเนาะเท่าๆกันอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรหอยพยัคฆ์ไว้แน่
ครับครับ
บ่ได้ขอโดนล่ะอาทิตย์มึงหันคือบ่เห็น
ผมไม่ได้มาดิ
คือมา โอ้บ่ได้มาเนาะ
ครับ
อ่ะเอาขออนุญาตครับผม
093
093
420
420
5395
5395หอยพยัคฆ์จากกุดชุ่มอันนี้คือสายเนื้อโดยตรงพี่น้องเนาะลังเทือเพิ่นก็ได้งัวสวยงามมาฝากพี่ตอนน้องอยู่แต่ว่ามื้อนี้ได้แต่บักเนื้อคักๆเลยพี่น้องมา31 33 33 52 2ตัวเดี๋ยวผมสิถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันมานครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวสิไปถ่ายรายละเอียด52หันให้เบิ่งพี่น้องเนาะนี่ดำหนึ่ง เท่าหนึ่งพี่น้องเนาะเขาเอิ้นสายสนิมนี่ดำนี่ดำปึ๊ดนี่2ตัวก็ถูกตัวละ20กว่า25ก็ถือว่าราคาดีนี่ตัวหนึ่งพี่น้องเนาะนี่52 1 2นี่52พี่น้องเนาะ2ตัวของเสียพยัคฆ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแม่สาวบักยาวนี่เท่าใดเนาะนี่ ขายไปเท่าใดตกลงได้ขายเท่าใดบาทนี่
9,000
19,000 2ตัวบ่ครับเหลือตัวเดียวนี่โอ้ตัวเดียวก็พันเหลือตัวใดบาทใหญ่เนี่ยเท่าใด
ตัวเดียว ตัวนั้นขายแล้ว
เท่าใดเท่านั้น
13,000
โอ้ยพี่น้องนี่คือราคางัวหน่อย ราคางัวหน่อย ราคาดีเนาะ
มันดีกว่าแม่สาวอยู่เลย
น่าจะซื้อ เนาะดีกว่าแม่สาวเนาะได้ลูกงวดผู้นี่ดีเนาะอีหลีได้พี่น้อง
ผู้ใดก็ว่า
ได้ลูกแม่
ว่าแม่โอ้ย
กว่ามันสิใหญ่เนาะขายก็ยาก
อันนี้มันเลี้ยงใหญ่ไว้เด้อ
<laughs> ผู้น้อยใหญ่ไว้น้ำแล้วก็ขายง่ายน้ำ เนาะโอ้ยพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะประมาณถึง10 เดือนเนาะบ่ถึงซ้ำเนาะ
สิบ่ถึงหรอก
บ่ถึงดอกเนาะตัวนี้ก็5-6 เดือนเนาะตัวนี้งามดีพี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้ว 13,000 กับ 9,000 อันนี้คือราคางัวมื้อนี้พี่น้องเนาะเพิ่นขายไปแล้ว เบิดเลยบ่มื้อนี้มาแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้รอแต่เมื่อเนาะโอเครอแต่สิเมื่อ เอามาทางพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง พอหอยลักได้ หอยลักไอ้สังได้มากมื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นซาโลเล่ แม่สาวซาโลเล่งามงามพี่น้องเนาะ อุ้ยงามกับพี่น้องงัวห้อยลากมื้อนี้ได้มาห้อยลากคือได้มางามเด้มื้อนี้งามเนาะ เล่สวยเลยพี่น้องเล่สวยเลย เล่สวยบามันสวย เอ้าเสียน้ำมายัดล่ะ <laughs> เสียน้ำยัดแล้ว ได้ว่าล่ะกำไรแจก <laughs> โอ้ตอนนี้ป่ะโอ้เอาระวัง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  ไปแล้วพี่น้อง เสียน้ำเอาไปแล้วพี่น้องไปเวียดแล้วเอาไปเวียดแล้วพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นเอาไปเวียดแล้วงามงามอุ้ยเพิ่นได้มาตามงามมื้อนี้ อุ้ยโคมนี่พี่น้องเนาะ โคมนี่ โอ้ 13,500 13,500โอ้งามเนาะ งามเลยพี่น้องเนาะ <laughs> แล้วว่าคือเบอร์ขายเพิ่น 4,000 ว่าซั่น <laughs> งามงาม มาเบิ่งว่างามหน่อย แจกเท่าใดบาทนี่เหลือ 40,000 2 ตัว 40,000 2 ตัว 40,000พี่น้องบุ้ยแม่กับลูกลูกเพิ่นคือมาโพดพี่น้อง ลูกตันลูกแคนลูกตัวผู้พี่น้องเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเนาะ สุดยอด ถามที่ละถามเสียน้ำนั่นเสียน้ำถามเสียน้ำนั่น ยัง ตัวน้อยเท่าใดแจ็ค โอ้เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ กำลังต่อรอง 40,000เพิ่นอยากได้2 ตัว 40,000แม่ลูก เพิ่นกำลังมาต่อผู้น้อย ผู้น้อยเพิ่นว่าไปเท่าใดฮู้บ่13โอ้13บ่ทันฮู้เพิ่นกำลังบ่ทันอยู่นอกนั้นเหลือแม่มัน โอ้นอกนั้นเหลือแม่มันพี่น้องเนาะอันนี้คืองัวห้อยแจกห้อยสังห้อยหลักได้มา3ตัวมันสิเบิดอยู่นี่เด้พี่น้อง ใส่
ได้มารถนึงแล้วหมดแล้ว
โอ้เบิดแล้วไปเอามาใหม่อีกปาดขายดีครับเนาะปีใหม่มาเนาะ โอ้11โอ้ 11,000แต่เสียดายแท้งามครับเนาะเอาเป็นพอพันธุ์มือเด้นี่สายดังเพิ่นงามได้ซื้อได้ขายกันดีพี่น้องเนาะ ได้ซื้อได้ขายกันดีอันนี้คืองัวหอยหลักเหลือตัวแม่เหลือแม่ใหญ่ <laughs> แม่เพิ่นกำลังเปิดไว้พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเปิดแม่มันได้ขาย2แล้วเหลือตัวเดียว <laughs> อ่ะ <laughs> เพิ่นกำลังให้8 18 11 18 11ก็เหลืออยู่4โอ้แม่นความเพิ่นพี่น้อง18 11นี่ เพิ่นกำลังขาย11ตัวนั้นเนาะ เบิดเลยมื้อนี้โอ้ยหมานคัก <laughs> สมาหมานแท้ <laughs> ยิ้มอยู่พี่ได้ขายกันเบิดไปเอามาสองรอบก็ได้ขายว่าซั่นเบิดเลย เฮ้อปีใหม่มานี่คือหมานแท้สร้างเฮา <laughs> หมานครั้งนี้เพิ่นได้ขายไปเลยพี่น้องเบิดสู่โตรถที่2ก็เบิด สุดยอดสุดยอดงัวได้งัวงามมาหน่อยสั่งเนาะถ้าได้งัวงามมามันบ่เหลือหลายเนาะมันเบิดนี่คืองัวงามตัวผู้งัวตัวผู้เพิ่นได้ขายดีๆนี่เพิ่นได้ขายไปแล้ว10กับ18กับ11ตัวนั้น13,500เพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องเนาะอันนี้คืองัว ของไอ้สังห้อยลัก แล้วก็ของห้อยแจ็คเพิ่นได้ขายไปเบิดสู่โตแล้วพี่น้องเนาะสุดยอดสุดยอดอ่ะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้าน เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเดี๋ยวผมสิพายางไปโซนสุดท้ายพี่น้องเนาะพายางไปโซนสุดท้าย อ่ะ ซื้อขายกันดีซื้อขายกันดีดีเนาะไอ้สังเนาะซื้อขายกันดีครับมื้อนี้อ่ะบรรยากาศการซื้อการขายได้ขายงัวกันดีพี่น้องเนาะแทบจะไม่เหลือมีเท่าไหร่ขายเกลี้ยงพี่น้องเนาะราคางัวก็ พอฟังขยับขึ้นหลายนี่มาเบิ่งแม่ลูก แม่ลูกนี่สิเท่าใดพี่น้องเนาะ แม่ลูกคมนี่เอาตัวนี้เปิดแล้วพี่น้องเนาะแม่ลูกคมนี่เปิดแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะ ย่างไปอีกพี่น้องเนาะย่างไปเบิ่ง ได้ขายกันเยอะแล้วพี่น้องเนาะไปโซนนี้พี่น้องเนาะมาโซนนี้ วันนี้วัวเนื้อเยอะพี่น้องเนาะวัวเนื้อเยอะ โอ้ไปเบิ่งพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องทางคุณ มาเบิ่งพี่น้องเนาะบักใหญ่เลยท่วมหัว ท่วมหัวผู้ขายเลยพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวผมสิไปสอบถามราคาให้นะพี่น้องเนาะ ไปสอบถามราคาให้ เป็นงัวมันพี่น้องตัว
รถกูเอาก็ได้ให้เจ้า
เออ
ให้เจ้าขายเอารถ
แม่นเอาเดี๋ยวก็ขายซ้ำเจ้าก็ขายซ้ำขายให้เจ้า
เจ้าเงินสดเนี่ย
บ่เอาก็ได้แต่ว่าเจ้าให้หลักฐานเจ้าบ่ให้ข่อยซื่อๆข่อยบ่เดี๋ยวจะว่ามาก
อ่ะมาเบิ่งงัวใหญ่พี่น้องเนาะ บู๊ย บาบันใหญ่พี่น้องเนาะ ลูกหลาขออนุญาตตัวใหญ่เขาเปิดจังได๋ฮะเปิดจังได๋ฮะตัวนี้
ถามใหม่
อ๋องัวเพิ่นพี่น้องเนาะงัวใหญ่งัวเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์อันนี้คือ เพิ่นบ่ฮู้ราคาเดี๋ยวสิไปถามของผู้ใดเนาะพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องตัวนี้ใหญ่มาก เป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์ได้เลยพี่น้องบักใหญ่ อันนี้คือวัวบราหมันใหญ่พี่น้องเนาะพอพันธุ์สายบราหมันได้เลยพี่น้องเนาะท้ายสูงอยู่ประมาณ175เพราะว่าท่วมหัวผมพี่น้องเนาะ175โตบักใหญ่พี่น้องเนาะพุ่นน่ะ แต่ว่าบ่เต็มแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งปลายไข่ปลายเครื่องเพิ่นดำเบิดเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันเต็ม ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาเบิ่งเล่ใหญ่เพิ่นพี่น้องเล่บักใหญ่เพิ่นขายแล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองเล่ใหญ่กำลังต่อรองกัน พี่น้อง บักเล่ใหญ่แม่เล่ใหญ่ อันนี้คือซาโลเล่ผมตีไว้ถึง3เกือบ4ลูกลาจักบาทกว่าตัวนี้22ขายไปน่ะ22,000น่ะ ป้าด22,000ตัวบักใหญ่พี่น้องใหญ่แห้ง ป้าด22,000อุ้ยผมเราว่าเป็น3ขึ้นพี่น้องเนาะ22เพิ่นขายไปแล้วเด้อพี่น้องเป็นวัวซาโลเล่เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ อันนี้คือราคางัว เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นขายไปแล้ว ของห้อยแจ็คเพิ่นขายไปเนาะพี่น้องห้อยแจ็คเพิ่นขายไป กำลังจูงไปส่งผู้น้อย11ตัวบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเนาะ ราคาวัวตัวผู้นี่มาดีพี่น้องเนาะราคาวัวตัวผู้นี่ของห้อยแจ็คพี่น้องเนาะ11,000ได้ตัวน้อยๆพี่น้องเนาะตัวแม่18,000เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ ราคาวัววันนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะเอาประมาณนี้ก่อนฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะ บ้านสว่างวัวงามเฮากะสีผ้าพี่ผ้าน้องออกเลาะออกชมออกเปิดราคาวัวทุกตลาดแล้วพี่น้องเท่าที่ไปได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ